สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมเวลาดีบ่ายโมงถึงบ่ายสองทางช่องคมชัดลึกทีวีระวังภัยค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันนยานะคะส่วนลุงแจ่มของเราติดภารกิจหนึ่งวันค่ะ วันนี้นะคะรายการลุงแจ่มออนแอร์ของเรานะคะท่านผู้ชมคะจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับประเพณีเก่าแก่ของคนไทยนะคะเป็นประเพณีที่บางท่านนะคะเป็นคนไทยอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีประเพณีแบบนี้แล้วก็เรียกว่าคนในชุมชนเขายังอนุรักษ์สืบสานประเพณีนี้อยู่เลยนะคะอยู่ใกล้ๆกับที่บางนาที่อาคารเนชั่นเรานี่แหละนะคะ ประเพณีนี้ชื่อว่าประเพณีรับบัวเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะและผู้ที่จะมาพูดคุยสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะคะนั่นก็ต้องเป็นคนในพื้นที่ค่ะดิฉันอยู่กับในอำเภอบางพลีนะคะจังหวัดสมุทรปราการในอำเภอวิวัฒน์ฉันทนานุรักษ์ค่ะสวัสดีค่ะในอำเภอคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะเป็นเพื่อนบ้านกัน <laughs> ค่ะ
ครับเพื่อนบ้านกันครับ
ประเพณีรับบัวหรือโยนบัวจริงๆคุ้นๆนะคะ
ครับ
ค่ะอธิบายหน่อยนะคะคนไทยอาจจะบอกเฮ้ยเคยได้ยินแต่ ลอยกระทงใช่ไหมคะลอยกระทงนี่
ครับ
ทั่วโลกรู้กัน
ครับ
บางประเพณีอย่างชลบุรีนะคะหรืออย่าง อีสานก็เรื่องบั้งไฟนะคะชักพระอะไรพวกนี้ นะคะผีตาโขนอ้าวทางนู้นจังหวัดเลยแต่สมุทรปราการใกล้ๆบ้านกันเนี่ยค่ะ โยนบัวคืออะไรคะ
ครับผมเอ่อ เป็นคำถามยอดนิยมเลยนะครับที่ใครก็ถามว่าประเพณีโยนบัวคืออะไร
ค่ะ คนถามเยอะ ค่ะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่าประเพณีรับบัว
รับบัว
ครับประเพณีรับบัวแต่ในเทศกาล ประเพณีรับบัวเนี่ยจะมีวันหนึ่งซึ่งเป็นวัน ถือว่าเป็นวันไฮไลท์ของประเพณีรับบัวก็คือวันโยนบัว
อืม ค่ะ
วันโยนบัวก็เป็นวันสุดท้ายของงานคือวันที่ ก่อนจะถึงวันออกพรรษาหนึ่งวันจะมีขบวนแห่ หลวงพ่อโตทางน้ำมาให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ได้กราบนมัสการ และบูชา ซึ่งการที่หลวงพ่อโตได้ มาทางน้ำเนี่ย ประชาชนจะเข้าไปกราบนมัสการที่องค์ท่านเลยก็ยากก็เลยมาเป็นที่มาของการโยนบัวเพื่อเป็นการบูชาและนมัสการครับเพราะฉะนั้นเพื่อความชัดเจนตรงนี้เพื่อตอบคำถามที่ถามด้วยนะครับ
ค่ะ
ประเพณีเรียกว่าประเพณีรับบัวแต่จะมีวันหนึ่งเรียกว่าวันโยนบัวครับ
ค่ะ ค่ะวันไหนคะ
วัน วันก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันซึ่งเป็นวันที่ ที่จริงมีที่มาผมจะต้องขอขออนุญาตต่อตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ มีที่มาคืออย่างนี้ครับ มันมาสู่คำถามที่สอง
ค่ะ
ว่าแล้วการโยนบัวเพื่อเป็นการนมัสการหลวงพ่อโตหรือเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
การโยนเนี่ยมันผิดกับลักษณะนิสัยคนไทยหรือเปล่า
อืม
เพราะการโยนมันเหมือนกับไม่สุภาพไม่สำรวม
อืม ค่ะ
นะครับคนไทยเราถ้าจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเข้าไปกราบนะครับแล้วก็ถวายเพื่อเป็นการบูชา
ค่ะ
แต่ในของเราเนี่ยการโยนบัวเนี่ยมันมีที่มาจาก สองที่
ค่ะ
นะครับ ที่แรกที่มาสู่การโยนบัวเนี่ยก็คือในอดีตเนี่ย อำเภอบางพลีเนี่ยจะมี ชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์มาอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
ประมาณสักร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
มีเพื่อนบ้านเรานี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเรามีเรามีคนรามัน
จากทางกัมพูชาด้วย คนรามันคนมอญ
นะ นี่นี่นี่รุ่นก่อนนะครับถ้ารุ่นนี้ต้องพูดถึงคนกัมพูชาคนพม่าและก็คนลาว
ค่ะ ค่ะอันย้อนไปสมัยกรุงศรีเลยแหละ
ครับย้อนไปประมาณสักสักหนึ่งร้อยปี
ค่ะ
นะครับหนึ่งร้อยปีเนี่ย อำเภอบางพลีเนี่ยเหมือนกับพื้นที่ป่าเปิดใหม่
อืม
มีคนหลายชาติพันธุ์เข้ามาเพื่อเพื่อยึดครองที่ดินทำกิน
ค่ะ
ก็มีคนรามันหรือคนมอญ มีคนลาวเข้ามาตั้งถิ่นฐานประกอบอาชีพอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังมีหลักฐานอยู่นะครับอย่างมีตำบลหนึ่งของ อำเภอบางพลีเนี่ยชื่อตำบลราชาเทวะ ตำบลราชาเทวะเนี่ยชื่อเป็นของรามันเหมือนกับ สมิงพระรามสมัยก่อนนะครับอันนี้ที่จึงคำว่าราชาเทวะมาจากคำว่าสมิงราชาเทวะซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของคนรามันครับผม
ค่ะอันนี้คือชื่ออำเภอในในชื่อในชื่อตำบลหนึ่งของสมุทรปราการอันนี้เป็นที่ไปที่มาในประวัติประวัติศาสตร์
ในชื่อตำบลนะ ครับเป็น ครับผมถึงคราวนี้อ่ามันก็จะมีประเพณีมีธรรมเนียมเกิดขึ้นประการหนึ่งก็คือคนรามันเนี่ยพอวันออกพรรษาถิ่นฐานดั้งเดิมเขาจะอยู่ที่พระประแดง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแล้วก็ ทางราชการเราก็จัดให้เขาไปตั้งถิ่นฐานที่พระประแดง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถึงปีเนี่ยก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันเนี่ยเขาก็จะกลับไปเพื่อจะ ไปประกอบ กิจทางศาสนาในวันออกพรรษาที่พระประแดงเขาก็จะพายเรือกลับไปตามคลองสำโรง
อืม
ประกอบกับในพื้นที่อำเภอบางพลีของเราเนี่ยมีดอกบัวเยอะแต่พระประแดงเนี่ยน้ำเค็มไม่มีดอกบัว
ค่ะ ค่ะ
คนมอญเหล่านี้ก็เก็บดอกบัวเนี่ยเพื่อไปบูชา
ค่ะ
บูชา ไปประกอบกิจทางศาสนาในวันออกพรรษาเพราะฉะนั้นในทุกปีเขาจะปฏิบัติเป็นอย่างนี้
อืม
คนบางพลีก็เลยเห็นว่าเเขาก็กลับไปในการที่จะไปทำไปบูชา พระพุทธศาสนานะก็ช่วยกันเก็บ ดอกบัวไว้ให้
อืม
พอกระบวนเรือเขาผ่านไปก็มอบดอกบัวให้ไป
ค่ะ
บางคนที่สนิทสนมก็อาจจะโยนใส่เรือให้เพราะเรือการที่จะมาเทียบท่าทุกบ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก
เขาเรียกว่าเป็นเป็นวิถีชีวิตที่ทำให้มีการก่อเกิดประเพณีนั้นๆมา
ใช่ครับ
ความที่ล่องเรือในคลองใช่ไหมคะของคนสมัยก่อนพี่น้องคนไทยเชื้อสายรามัญเชื้อสายมอญนั่นแหละนะคะ
ครับ
แล้วก็คนในพื้นที่ด้วยเขาอาศัยเวลาเดินทางสัญจรเนี่ยมาตามคลองถูกต้องไหมคะที่ก็เคยไปแถวนั้นก็ก็จะเป็น
ใช่ครับ
เป็นเห็นว่าทุกวันนี้บ้านอยู่สองริมฝั่งคลองก็มีอยู่ใช่ไหมคะนี่ก็เป็นส่วนที่ทำให้ก่อเกิดประเพณีนี้ขึ้นมาด้วยเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นอันนี้อันนี้เป็นงาน
ใช่ครับ ครับนี่นี่เป็นงานครับเป็นงาน
ต้องไหมคะ
คือคือเรียนต่ออย่างนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยก็ว่า
ค่ะ
เมื่อเป็นประเพณีปฏิบัติทุกปีทุกปีนะครับก็ จุดนี้ก็เป็นที่มาของงาน
ค่ะทุกทุกปี
รับบัว
ทุกปีที่ท่านนายอำเภอวิวัฒน์บอกเนี่ยก็คือว่าทุกวัน ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือว่าเดือนเดือนนี้ เดือนสิบเอ็ดตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าตุลาเดือนสิบเอ็ดไทยใช่ไหมคะ
ก่อน ใช่ครับ
ยี่สิบเก้าตุลาคมเนี่ยก็จะ มีการจัดงานแบบนี้เทศกาลนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
คือคือปีนี้เราเราจัดวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า
ค่ะ
นะครับซึ่งเรียกว่า งานประเพณีรับบัวของอำเภอบางพลีแต่วันโยนบัวคือวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็เป็นวันก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวัน
ค่ะ
ซึ่งโดยโบราณมาเนี่ยคน เชื้อสายมอญเนี่ยก็จะใช้คลองสำโรงเนี่ยพายเรือกลับไปที่พระประแดง นะครับและประกอบกับในช่วงหลังเนี่ยได้มีการ
ค่ะ
จำลองนำรูปจำลองของหลวงพ่อโตออก แห่ทั้งทางบกและทางเรือมาให้ประชาชนได้กราบนมัสการบูชาสองงานนี้เลยมารวมกัน
อืม ค่ะ แห่องค์หลวงพ่อโต
นะครับ หลวงพ่อโตจำลองครับ
ไว้บนเรือประดิษฐานไว้บนเรือเลยนะคะแล้วก็ล่อง
ครับ ครับผม
ให้ พี่น้องนะคะหรือว่านักท่องเที่ยว
ครับ
โยนบัวเข้าไปในเรือ
ครับ ครับเพราะว่าเรือหลวงพ่อโตก็คือล่องมาตามลำลำคลองสำโรงเนี่ย
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนที่อยู่สองฝากฝั่งเนี่ยก็ไม่สามารถลงมาในเรือได้
ค่ะ
ประกอบกับที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าการโยนบัวเนี่ยด้วยความรู้สึกของคนบางพลีเนี่ยไม่ใช่เป็นการ ไม่ไม่ไม่สำรวมไม่สุภาพแต่เป็นการที่มีน้ำใจต่อเพื่อนต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขาจะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
พายเรือทางไกลก็โยนดอกบัวให้โยน
อืม
เสบียงอาหารเป็นข้าวต้มมัดให้
ค่ะ
ให้ไปใช้ระหว่างทางเพราะฉะนั้น
ค่ะนี่ใช่ไหมคะนี่ใช่ไหมคะเป็นเรือที่อันนี้เป็นองค์องค์หลวงพ่อโตจากวัดบางบางพลีใหญ่
ใช่ครับ องค์หลวงพ่อโต ในบางพลีใหญ่ใน
บางพลีใหญ่ในด้วยชื่อเต็มที่นั่น
ครับผม
นำองค์หลวงพ่อโตท่านมาประดิษฐานแล้วก็ล่องแล้วก็มีการตกแต่งโอ้สวยงามมากๆเลย
ครับ
ด้วยดอกไม้ที่เห็นอยู่นั่นคือดอกบัว
ดอกบัวครับ
ที่ที่เป็น พุทธศาสนิกชน
ครับผม
นะคะสองข้างทางสองข้างคลองเนี่ยโยน
โยน
อ๋อ
ถ้าถ้า ท่านผู้ชมได้ไปเที่ยวงานเนี่ยนะครับจะมองเห็นปรากฏการณ์ซึ่งในวันในวันโยนบัวเนี่ยจะเรียกว่าปรากฏการณ์ฝนดอกบัวก็ว่าได้นะครับจากพี่น้องประชาชนที่มีจิตศรัทธาในองค์หลวงพ่อโตเนี่ยทุกคนก็จะเอาดอกบัวมาคนละหลายๆดอกเป็นกำเป็นมัดก็มีแล้วก็มากราบมาจดมาบูชาแล้วก็โยนมาที่องค์หลวงพ่อโตบางคนก็ลงในเรือ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ
บางคนก็ลงที่พระองค์ที่องค์ท่านบางคนก็หลุดลงไปในน้ำก็กลายเป็นสายน้ำครับเนี่ย
โอ้โหนี่เลย ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้ปีที่แล้วป่ะคะ
เหมือน ครับเหมือนฝนดอกบัวที่โปรยปลายลงมาจนท่วมท้นองค์หลวงพ่อโตครับ
โหล้นเรือของพระขององค์ท่านที่ล่องมาเลยนะคะแล้วก็ตามสายน้ำจะเห็นว่าดอกบัวสวยงามมาก
ครับ
ถ้าลงไม่ได้ลงเรือนี่ก็ลงตรงสายน้ำที่นายอำเภอบอกว่าเป็นฝนดอกบัว
ครับ
หมายความว่าภาพที่เราจะเห็นในช่วงวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นวันที่โยนบัว
ใช่ครับ
ก็จะเห็นเหมือนกับว่าทั้งสองฝั่งอ่านี่เป็นภาพนะคะที่นี่เลยเห็นเหมือนมีสายฝนแต่นั่นคือบัวดอกบัวที่
นี่นี่ครับ ครับดอกบัว
ทั้ง บนสะพานแล้วก็สองข้างทางโยนเข้ามาในเรือ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโต
ครับ เพราะฉะนั้นมันจึงตอบคำถามว่าการโยนบัวเป็นการโยนด้วยน้ำใจ
ค่ะ
ด้วยไมตรีและด้วยศรัทธาจึงไม่ใช่เป็นการที่ไม่สุภาพไม่สำรวมแต่ประการใด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คนที่อยู่บนสะพานนะครับด้วยความเคารพของต่อองค์หลวงพ่อโตเนี่ยเมื่อองค์เรือหลวงพ่อโตลอดผ่านสะพานนี้ทุกคนลงจากสะพานหมด
อืมค่ะ
นะครับเมื่อเรือผ่านก็จะขึ้นไปแล้วก็โยนดอกบัวกันในลักษณะอย่างนี้
อ่ะบางคนดูสีหน้านะคะในอำเภอคะ
นะครับ ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสลูกเล็กเด็กแดงนี่สนุกนะคะตอนโยนตอนโยนบัวนี่คือจิตใจเนี่ยเหมือนกับถ้าเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับเป็นการ
ครับผม
เป็นการทิ้งสิ่งที่ไม่ดีในจิตใจของคนเรา ด้วยไหมคะแล้วก็นัยยะหนึ่งแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าสืบทอดประเพณีเป็นการเข้าถึงพระพุทธศาสนาด้วยอย่างนั้นไหมคะนัยยะหนึ่ง
ครับผมครับผม ครับในช่วงหลังนี้ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราเอาประเพณีการโยนบัว
ค่ะ เป็นประเพณีการโยนบัวที่เอ่อเหมือนกับว่านอกจากเป็นประเพณี ที่เราสืบทอดสืบสานกันมาแล้วก็ยังเป็นการที่เรียกว่า เป็นนัยยะเป็นเป็นการเข้าถึงพระพุทธศาสนานะคะทางด้านจิตใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ผมนำเรียนว่าเรามีที่มาจากสองสองส่วนส่วนหนึ่งมาจากน้ำใจไมตรีส่วนหนึ่งมาจากศรัทธาเข้ามารวมกัน
ค่ะ ค่ะ
ในขบวนเรือที่มาเนี่ยมีทั้งเรือที่จำลองเป็นเรือของชาวมอญชาวรามัญที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาจะกลับไปที่พระประแดงอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรือที่
อืม
ตกแต่งสวยงามนำเข้าประกวดและร่วมกระบวนมาเป็นเรือแห่หลวงพ่อโตทางน้ำคือผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าการเรียนการแห่หลวงพ่อโตเนี่ย แห่ไปเพื่อให้พุทธศาสนิกชนบูชาเนี่ย เราแห่ทั้งทางบกและทางทางเรือ
ค่ะ
แต่ทางบกเนี่ยการกราบนมัสการบูชาเนี่ยจะต่างกับทางเรือทางบกต้องเข้าไปกราบไปถวาย
ค่ะ
ดอกบัวแต่ทางเรือเนี่ยใช้การโยนดอกบัวเพราะฉะนั้นในวันโยนบัวเนี่ยนอกจากเป็นการแสดงถึงน้ำใจไมตรีแล้วยังแสดงถึงศรัทธาต่อใน องค์หลวงพ่อโตและร่วมงานในพุทธศาสนาคือเตรียมที่จะเข้าสู่การออกพรรษาครับ
อืมเป็นความศรัทธาด้วยของ
ครับผม
พุทธศาสนิกชนแต่ละปีคนมาเยอะไหมคะไม่ใช่แค่เฉพาะเชื่อว่าในในจังหวัดเองสมุทรปราการเองเนี่ยนะคะ รับทราบอยู่แล้วแต่แต่ละปีมีคนมาเยอะไหมคะ
ครับ คือเรื่องนี้เป็นเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของการจัดงาน ประเพณีรับบัวของอำเภอบางพลีคือพื้นที่เราเนี่ยมีน้อย
อืม
นะครับ สองฝากฝั่งที่ยืนที่จะจะจะมาประชาชนจะมายืนดูเนี่ยก็น้อยนะครับมันก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่มีที่จะยืน
อืม
นะครับจะต้องซ้อนกันปีนี้ก็เลยแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยการที่เราจะมีอัฒจันทร์มาเสริมให้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขายืนซ้อนกันคนข้างหลังเขาจะมองไม่เห็นละ
อ๋อพื้นที่สำคัญเหมือนกันเมื่อกี้ดูจากภาพเนี่ย
นะครับ ครับ
จะคือคนจะโยนบัวเนี่ยจะต้องไปยืนยืนอยู่ให้ริมริมหน่อยเพื่อจะได้
ต้องยืน ใช่ครับใช่ครับ
จะได้พื้นที่ได้ได้ระยะระยะที่จะโยนไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็บางทีเนี่ยมันมีจำกัดใช่ไหมคะอย่างประเพณีอาถบ้านดิฉันคนพิษณุโลก
ใช่ นะครับ
ก็จะเป็นประเพณีแข่งเรือยาว
ครับ
อันนั้นไม่ต้องไม่ต้องมีกิจกรรมที่ไปปฏิสัมพันธ์กับเรือนั่งดูอย่างเดียวดูไกลๆก็ได้
ใช่ใช่ครับ
แต่การโยนบัวที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะหรือว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยไปร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ยจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ให้เขา
ใช่ครับ
ค่ะแล้วจุดอ่อนตรงนี้ได้ดำเนินการทำอะไรบ้างคะ
คือด้วยข้อจำกัดอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเราก็พยายามช่วยกันแก้ไขนะครับก็ส่วนหนึ่งก็คือเราตั้งอัฒจันทร์ นะครับเพื่อว่าให้มีพื้นที่สำหรับ ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยมากขึ้น นะครับเมื่อกี้พูดมาถึงว่าจุด หนึ่งก็คือ งานโยนบัวเนี่ยเป็นงานหนึ่งที่คล้ายๆกับงานสงกรานต์คล้ายๆกับงานลอยกระทง
ค่ะ
คือผู้มาร่วมงานเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมในงานนั้น
ค่ะ
เช่นลอยกระทงเนี่ย ผู้ที่มาร่วมงานลอยกระทงเขาได้ลอยกระทงด้วยมือของตัวเอง
อืม
งานสงกรานต์ก็ผู้ร่วมงานสงกรานต์ก็ได้สาดน้ำรดน้ำด้วยมือของตัวเอง งานโยนบัวก็เช่นเดียวกันครับแล้วเลยกลายเป็นจุดแข็งหนึ่งว่าคนมาร่วมกิจกรรมงานโยนบัว
ค่ะ
มันสามารถที่จะโยนดอกบัวได้ด้วยตนเองเป็นส่วนร่วมด้วยตนเองครับ
ค่ะ แต่ว่าลอยกระทงเนี่ย เราไปได้ทุกจังหวัดใช่ไหมคะทั่วประเทศมีหมด
ใช่ครับ
แต่ถ้าจะโยนบัว หรือว่าพิธีรับบัวเนี่ยนะคะ ต้องมาที่สมุทรปราการอำเภอบางพลีเท่านั้น
อำเภอบางพลีเท่านั้นครับ
ค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทยครับ
แต่อนาคตไม่แน่นะ ไปโยนที่อื่นได้ไหมคะ
ได้ครับ
มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะ แต่ใครปีนี้ใกล้เข้ามาแล้วในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม พิธีโยนบัวโหน่าสนใจมากๆ แล้วก็คาดว่าปีนี้นักท่องเที่ยวนะคะ สะพัดมากๆ รายได้เห็นตั้งเป้ากันเป็นร้อยล้านเลยนะคะ
ครับ
ปีนี้ก็มากขึ้น ยิ่งถ้าประชาสัมพันธ์กันแบบนี้ คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปด้วย เดี๋ยวกลับมาคุยรายละเอียดว่างานนี้น่าไปยังไงนะคะ ทั้งเรื่องของประเพณีอาหารด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวกลับมาคุยกับนายอำเภอวิวัฒน์กันต่อนะคะ
ครับผม
พักสักครู่ค่ะ